มาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือความซนของน้องๆนะคะ ตอนนี้น้องแมวของเราก็อายุประมาณห้าเดือนแล้วนะคะทุกคน และเขาเป็นแมว ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ ส่วนตัวนั้นเป็นตัวเมีย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะพาน้องตัวผู้ไปทำหมันแล้วนะคะทุกคน โอ้ คุณหมอก็บอกให้ไปได้ เราก็นัดหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ วันเสาร์นี้ก็จะไปทำหมันให้กับน้องตัวผู้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันตัวเมียกับตัวผู้เราก็ไม่อยากจะให้เขาท้องนะคะ และอีกอย่างเขาก็เป็นพี่น้องกันด้วย มาลงมาลงมาเด็ก เขาเป็นพี่น้องกันด้วย ถ้าเขาท้องจริงๆเราก็น่าจะค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูก็น่าจะเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่มีพื้นที่สำหรับลูกแมวอีกอีกนะคะ เพราะว่าถ้ามีลูกแมวอีกก็ค่อนข้างจะต้องใช้เงินอีกเยอะเลย ถ้าจะให้ดูแลเขาให้ดี เราก็เลยจะป้องกันตรงนี้ก็จะพาน้องตัวเนี้ยไปทำหมันแล้วใช่ไหมครับ นี่นี่ตัวผู้นะคะ เป็นแมววิเชียรมาศด้วย ก็ประมาณห้าเดือนแล้วคุณคุณหมอก็บอกว่าให้เอ้สามารถทำได้เลย นี่ส่วนตัวเมียถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ให้เขาออกไปข้างนอก ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ ถ้าเขาไม่ไม่โวยวายไม่อะไร เพราะว่าบางทีแมวช่วงถึงอายุวัยรุ่นหรือว่าช่วงติดสัตว์เขาอาจจะเอ่อร้องหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ค่อยทำทีหลังก็ได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยเราต้องทำตัวผู้ก่อน อันดับแรกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาน้องผู้หญิงไปข้างนอกอยู่แล้ว ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไปเอ่อข้างนอกไปเจอตัวผู้ตัวอื่น ก็วันเสาร์นี้ก็ต้องทำแล้วนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยซนจริงๆซนจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าทำหมันเสร็จแล้วเขาจะนิ่งขึ้นหรือเปล่า ก็รอดูอีกทีนะคะทุกคน เพราะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ทำหมันนะคะ ตอนนี้น้องก็ห้าเดือนแล้วนะคะ ประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ ผมห้าเดือนแล้วครับ ผมเป็นหนุ่มแล้ว นี่ค่ะ <laughs> อะไร น่ารักจังเลย ลงปุ๊บ อ่า โอเค อืม อืมมา มามาเนี่ยว่ะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ เอาน้องแจ็คใส่กล่องนะคะ เพื่อจะไป ทำหมันแล้วนะคะวันนี้ได้เวลาทำหมันแล้ว คุณหมอนัดไว้เก้าโมงเช้า เราก็จะเอาน้องไป ไว้ที่คลินิกก่อนนะคะ ปะไปกันทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางไปหาคุณหมอนะคะ เราไม่ได้ขับรถไปนะคะ เพราะว่าคลินิกคุณหมอก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ เดินไปไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงแล้ว อันนี้คือน้องอีกตัวหนึ่งนะคะ ระหว่างที่ เอ่อน้องแจ็ค ไป ไปหาคุณหมอยังไม่ได้กลับมานะคะ <laughs> น้องลูลูก็จะมีอาการเหงาๆนิดนึง จะไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยซนเท่าไหร่เลยค่ะทุกคน นิ่งๆ อยู่นิ่งดีมากเลยสำหรับวันนี้ เขาคงไม่ชินน่ะ พออยู่สองตัวนี้แสบมากเลย <laughs> นั่น มานี่มาลูกมา อยู่สองตัวแสบมาก วันนี้นิ่งมากเลยค่ะทุกคน อ่ะ จะไม่ค่อยซนเท่าไหร่ อุ๊ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอยู่ตรงนั้น อืม ไม่ดื้อไม่ซนเลยวันนี้
Cockroach.
ดูแล้วน้องน้องลูลูจะเหงานิดนึงนะคะ ไม่มีเพื่อนเล่น ไปละ เจออะไรลูก
Cât timp asta?
พี่ใหญ่ก็นอน พี่ใหญ่ของเรา วันนี้ไม่ยอมไปนอนตรงที่นอนตัวเองนะ มานอนอะไรตรงนี้ลูกหืมน่ารักจังเลย ตากลมๆ ตากลมๆ น่ารักจังเลยลูก ดู มานอนอะไรตรงนี้ฮะ แม่หรอ ฮะ ที่นอนหนูอยู่ตรงไหน <laughs> ดูมานอนทำทำหน้าตาน่ารักอะไรตรงนี้ฮะ อืมตากลมจ้ะ
ถือยังไงอย่างนี้โอเคไหมหรือว่า
โอ้โห มองไม่เห็นเลย ตอนนี้เราก็ไปรับน้องกลับมาแล้วนะคะ ไปรับน้องกลับมาแล้ว ทำหมันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องก็ยังมีอาการเบอร์เบอร์อยู่นะคะ ยังเพลียๆอยู่ คุณหมอจะยังไม่ให้ทานอะไรนะคะ ไม่งั้นจะอ้วก ต้องกินอาหารอ่อนๆ ตอนเย็นๆ โอ้นะโอ้เหนื่อยไหมลูก โอ้โหโอ้โซซัดโซเซเลย อันนี้ สลบไปประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้ ทางที่จริงเราควรจะเอาน้องไว้ ขังน้องไว้ก่อนดีกว่าน้องจะได้ไม่ต้องเดินมาก เดี๋ยวเย็นๆค่อยปล่อยมา ออกมาหา เอ้ย เย็นๆค่อยปล่อยให้น้องเดิน
โอ้
ดูดูโอ้ เดี๋ยวเอาเก็บไว้ในกล่องก่อน ให้น้องได้พัก เพราะว่าแมวถ้าเราปล่อยมันก็จะเดิน โอเคเอ็ม เนาะ เอาไว้ในนี้ดีกว่าเอ็มป่ะ
อืมจะได้ไม่แย่งอาหารจะยังไม่ได้ไปกินอาหารลูด้วย
ใช่มันจะได้ไม่ต้องเดิน ใช่ ป่ะ
มานะไปโอ้
เก็บไว้ในกล่องก่อนนะคะ ให้น้องได้พัก เย็นๆค่อยเอาออกมา ป่ะ อยู่ข้างในกันลูกป่ะ
น้องไม่อยากเข้า
ไม่ อย่างนี้ก็ต้องเอาเข้าเอ็ม
ไม่แต่นั่นแหละมันฝืนตัวไง
ดันดัน ใช่ แล้วก็ไม่ต้อง ป่ะ อยู่ในนี้ก่อนนะครับป่ะป่ะป่ะ เราก็เก็บน้องไว้ในกล่องก่อนนะคะ น้องจะได้ไม่ต้องเดินมาก ให้น้องได้พัก ประมาณเย็นๆก็คือให้พักสักสี่ห้าชั่วโมงก่อน ค่อยให้อาหาร
เปิดให้ลูกออกมาไหมได้ไหม
คุณหมอบอกว่าให้อาหารตอนอีกประมาณสักห้าชั่วโมงถึงจะให้อาหารได้ นี่มา มาดูเพื่อนสิ เพื่อนไปไหนมา พี่ไม่ใช่เพื่อนสิ พี่เขาเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ นี่ขู่กันด้วย <laughs> จำจำไม่ได้แล้ว <laughs> เอ๊ะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย เธอมาจากไหนเหรอ ก็พี่เธอนั่นแหละ ฉันแค่ไปทำหมันกลับมาเอง เธอจำฉันไม่ได้เลยเหรอ
หายไปสามชั่วโมงลืมแล้ว
โอเค นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ